สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทางเหมือนเดิมนะคะ3ฮานอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเล่นนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะคะ ขอทุกท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ รอบที่ผ่านมาฮานอยของเรา ก็จะประมาณนี้นะคะ เด่น25พี่น้องเอ้ย พิเศษมา เฮ้ย อยู่สีจ่อ84ออก85พี่น้อง มาแต่รูดนะคะ พิเศษแล้วก็ปกติมา เจาะนอกโลกนะคะ มา25นะ52นะคะ VIP หลุดค่ะ แต่เด่น2กับ5นะ ถ้าทุกคนไปเจาะก็ที่บอกเมื่อวานว่า21 25 28แล้วก็51 54 58มาตัวเด่นเลย มาตัวเด่น มาตัวเด่น อยากเอากันไหมเดี๋ยวทำกันให้ เดี๋ยวทำกันเหมือนเดิมดีกว่าเนาะ เผื่อใครเล่นตัวกันนะคะ มา นักรบย่อมมีบาดแผลค่ะ มีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดานะคะ มันเป็นตัวเลข มา พรุ่งนี้ก็ พิเศษ แยกให้ก็ได้นะ แยกมันไปเลย เดี๋ยวแยกเลยแล้วเดี๋ยวจะ พิเศษ ฟัน2นะ เจาะให้เลยดีกว่าแบบแยกเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเจาะนะจะประมาณ10ตัว ใกล้กัน แต่ก็ได้2นี่นะคะ พิเศษ พิเศษ ตัวเด่นคือ36เด่น36ปกติ ฟัน2เหมือนกันเลย เจาะก็เหมือนกันเลยค่ะ 2 1 2 5 2 8 นะคะ ถ้า9ก็ 9 2 9 5 9 8 นะ ตัวเด่นของเรานะคะ คือ36นะทุกคน พรุ่งนี้ VIP ต้องมานะคะ พรุ่งนี้ VIP มันจะต้องมาแล้ว พรุ่งนี้ VIP ฟัน1นะคะ 10 14 17 32มานี้นะคะ 3ตัวไหม 3ตัวไม่อยากจับแล้ว เอา2ตัวให้รอดก่อน <laughs> พูดตามตรงตามคนให้เลขนะ ตามตรงเลยอ่ะ คนให้เลขนะ 3ตัวเผื่อใครชอบ 3ตัว คือแบบ อาการตัวเด่นให้ แล้วแต่ใครชอบตัวไหนนะทุกคน แล้วแต่ใครชอบนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านเนาะ ใครชอบตัวกันเห็นไหมตัวเด่นนี่เจาะให้ตัวนี้นะคะเด่นนะคะ32 36 39 62 65 69นะคะ อันนี้คือ ตามสูตรที่เราได้มานะคะตามสูตรที่เราทำมาแล้วก็ คืออันนี้คือตัวเด่นของเขาอยู่แล้วตัวเด่นของเขาอยู่แล้วนะคะถ้าใครชอบตัวเด่นก็เล่นตัวเด่น โอเคขอให้คนโชคดีรวยปังๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ